สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ ว่างๆสักแป๊บหนึ่ง ทำคลิปสั้นๆมี ลูกค้าหลายท่านนะครับสอบถามมาว่า อยากจะทำโกโก้ให้อร่อยนะครับจะทำยังไงบ้าง นะฮะ ทุกท่านครับเรียนถามท่านนะว่า เวลาลูกค้าสั่งโกโก้ร้อนเนี่ย ท่านชงไงให้ลูกค้า ผมเคยไปต่างจังหวัดหลายที่ สั่งโกโก้ร้อน นะฮะ ใส่น้ำร้อนมาเต็มแก้วตักโกโก้ใส่คนให้ละลายแล้วให้เรามาเติมคอฟฟี่เมท ครีมเทียมน้ำตาลเราเอง ผมว่า ถ้าชงโกโก้อย่างเงี้ยมันลุกค่อนข้าง ที่จะ ไม่ค่อยเป็นมืออาชีพนะ ทำโกโก้ให้อร่อยเดี๋ยววันนี้มีวิธี แจกสูตรเงินล้านเลยโกโก้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะ เบื้องต้นเราจะทำโกโก้ร้อนก่อนนะอ่ะใช้แก้วนะครับอ่า มาตรฐานการขายเราเนี่ยใช้แก้วทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็ ปล่อยน้ำ นะแค่ประมาณหนึ่งส่วนสามของแก้ว ใส่ผงโกโก้เข้าไปนะฮะ ผงโกโก้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นโกโก้ที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับโดยแบรนด์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะจะได้ค่อนข้างโกโก้ที่หอมนะฮะแล้วก็มีความนุ่มนวลนะครับใส่โกโก้หนึ่งช้อนชา ประมาณอย่างนี้เลยนะฮะเสร็จแล้วก็คนให้ละลายนะครับ นี่เราจะได้น้ำโกโก้ประมาณขนาดนี้แหละนะครับคนให้ละลายไปเลยจากนั้น เราจะใช้นมสดนะครับ นมสดท่านชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ไปเลย นะ สตีมนมให้ร้อน ให้ร้อนโดยประมาณสักเจ็ดหกสิบองศานะครับบ้านเราอย่าให้ร้อนเกินไปนะอ่า สตีมอย่างนี้ใช้นมสดแทนนะครับ นี่แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย นี่สตีมให้ร้อนประมาณสักเจ็ดสิบองศาเนี่ย นะถ้าไม่มีเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยใช้มือจับข้าง pitcher นะ อ่าวิธีการสังเกตนะครับถ้าคุณจับข้าง pitcher เนี่ย แล้วคุณทนได้ไม่เกินห้าวินาทีเมื่อไหร่เนี่ยนะนั่นแหละอุณหภูมิจะใกล้เคียง นะฮะ หกสิบถึงหกสิบห้าองศานับหนึ่ง สอง สามไม่ได้แล้วก็ปิดแน่อย่างนี้ อย่าลืมเช็ดท่อ steam ให้เรียบร้อยด้วยนะครับอ่าปัดออกให้ เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นแน่ เคาะหน่อย นี่ เคาะเพื่อให้ฟองมันยุบตัวลงไปนะ คนให้ละลายอีกนิดหนึ่ง นี่โกโก้ชั้นดี โกโก้ที่จะทำเครื่องดื่มนะครับ อย่าใช้โกโก้ที่เปอร์เซ็นต์ไขมันสูงนะครับบางท่านกลัวไม่มันไปเลือกโกโก้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฮะเต็มที่คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะได้โกโก้ที่อร่อยนะครับ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอ่าหรือ โทรเข้ามานะฮะเรามีจำหน่ายกิโลหนึ่งสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองหยอดนมสดลงไปนะฮะเทเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมเร่งเทเข้าไปนิดหน่อย นะให้มัน เร็วขึ้นมานิดนึงขีดขึ้นมาหน่อยท่านจะได้โกโก้ที่หน้าตาสวยงามแบบนี้เลยนะครับเสิร์ฟให้ลูกค้านะฮะ ไปเขาให้เขาเติมน้ำตาลตามใจชอบนะครับ เสร็จแล้วโกโก้ร้อนท่านดูสินะฮะ มันมูลค่า มากกว่าที่ท่านจะเอาชงใส่น้ำร้อนให้เขากินนะครับ เอาต่อไปโกโก้เย็นนะ เปิดน้ำมาสองออน นี่ เปิดน้ำมาสองออน ใส่โกโก้สองช้อนชานะครับ ใส่โกโก้ไปสองช้อนชา นี่ ปั๊บเสร็จเรียบร้อย นะครับ คนให้ละลายไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นะ ครีมเทียมนะ สองช้อนโต๊ะ นะฮะอันนี้สูตรแบบ นะหวานมันฉันคือเธอเลยนะครับคนไทยชอบแบบนี้ นะ น้ำเชื่อมนะครับใส่น้ำเชื่อมนิดนึงนะสิบซีซีพอ อ่าสมัยนี้คนไม่กินหวานนะครับท่านอย่าไปทำหวานมากให้เขาเดี๋ยวเขาอ้วนนะดูผมเนี่ยอ้วนนะ อ่าใส่น้ำเชื่อมสิบซีซีเสร็จแล้ว บีบนมข้นหวานเข้าไปอีกสิบห้านะฮะ อ่ารวมแล้วเป็น สิบห้าซีซีรวมแล้วจะเป็นยี่สิบห้านะ นี่แจกสูตรกันจะจะอย่างนี้เลย นะให้ท่านเห็น สูตรโกโก้เงินล้านเอาไปทำมาหากินกันนะครับท่าน รวย ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ทำมาหากินแล้วมาอุดหนุนผงโกโก้ของเราด้วยนะครับจำหน่ายกิโลหนึ่งสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจะซื้อไปชงทานที่บ้านหรือ ชงขายที่ร้านผมรับประกันได้ว่าโกโก้ตัวนี้อร่อยสุดขีดนะฮะ เติมด้วยนมสดสามสิบซีซี เสร็จเรียบร้อยนะครับ โกโก้เย็นนะ นะครับใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็ง นะทุกขั้นตอน ทำให้เห็นอย่างละเอียด นะฮะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสูตรโกโก้เงินล้านเอาไปชงขายที่ร้านนะครับ เนี่ยเพราะร้านกาแฟมันต้องมีอย่างน้อย นะคนที่ไม่กินชากาแฟก็กินโกโก้แทนนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะ ดูสิว่า สีสันสวยงามนะครับ ท่านจะได้โกโก้ที่เข้มข้นหวานมันนัว นะฮะโกโก้ร้อนโกโก้เย็นนะครับดูสิ สุดยอด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ รบกวนท่านช่วยชวนเพื่อนมาดูกดไลค์กดแชร์นะฮะให้มียอดเพิ่มขึ้นมาหน่อยผมจะหาเรื่องดีๆสูตรเจ๋งๆมาสัมมนาคุณท่านเป็นระยะระยะ ขอบพระคุณมากครับ